ผมกล้าพูดเลยนะครับ ว่าการที่ผมมาเล่าให้ฟังในวิดีโอนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยเกิดจากความรักจริงๆหวังดีจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับผมพยายามค้นหาคำตอบของชีวิตสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมประเทศไทยหรือสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ดีขึ้นเนี่ยผมค้นหามาตามลำดับ ย้อนกลับไปในอดีตนิดนึงก็คือในวิดีโอที่ผ่านมาหมายเลข537อย่างที่ผมบอกไปว่าคนเราเนี่ย ถ้าเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ถูกต้อง นับหนึ่งได้ถูกต้อง กลัดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้องเนี่ยมันจะดีก็จะมีนับ1ถึง5ไปลองไปทำการบ้านเองเช่นบางท่านอาจจะเจอว่า สิ่งสำคัญที่สุด คือการที่เราไปเข้าใจไปกระจ่างและทำได้ดียิ่งขึ้น คือการที่เราทำได้เป็นปกติ กับสิ่งดีๆที่เราเลือกนั่นแหละ แล้วทำมันยังต่อเนื่องมันจะงอกงามขึ้นมาเอง การที่เราไป ตั้งใจหน่อยไปกำหนดสิ่งที่เราจะทำเราทำแล้วมันกลายเป็นวินัยมันกลายเป็นกิจวัตรจนมันมีพลังกลายเป็นนิสัยแล้วมารับใช้เราอยากรวยสร้างนิสัยรวยอยากมีความสุขสร้างนิสัยแห่งความสุขอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นชุมชนสังคมที่ดีสร้างนิสัยดีๆร่วมกันทั้งหมดนะครับคือคำตอบชีวิต ที่ท่านจะตอบได้ด้วยตนเองอยากให้ท่านเจอเองแต่ประเด็นก็คือบางครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นคำตอบที่มันไกลตัวเกินไปมันใหญ่เกินไป นะครับแน่นอนครับมันคือตอนนี้และห้วงนี้แหละที่เราจะทำมัน อะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกได้เราไปเจอคำว่าเลือกได้แล้วแล้วเราจะทำมันทั้งหมดเนี่ยคืออดีตนะครับอยากให้ท่านไปเจอด้วยตนเอง จะหยุดวิดีโอหรือไม่หยุดวิดีโอนี้ไว้ก็ได้เพราะว่า ไม่ใช่จุดสำคัญแต่มันเป็นจุดเล็กๆง่ายๆไม่หนักหัวมันคืออะไรครับ ให้พูดแบบภาษาสบายสบายเนาะมันก็คือการเล่นกับเป้าหมายเล็กๆก่อน แต่มันคือการกำหนด แล้วไปทำ ในเป้าหมายเล็กๆกำหนดเป้าหมายเล็กๆแล้วไปทำมัน นะครับ กำหนดแล้วบรรลุถึงเป้าหมายเล็กๆประมาณนี้มันคืออะไรครับผมอาจจะอัดวิดีโออะไรหลายๆอย่างผมอาจจะมีแผน เล็กแผนใหญ่อะไรของผมนะครับแต่ ผมก็จะยังจมอยู่ในสภาพชีวิตแบบเดิมๆแบบที่ผมจะเป็นไปอะแหละนะครับความคุ้นเคยแบบเดิมๆในการเลือกในการใช้ชีวิตแต่การที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ย เราไปกำหนดได้ กำหนดไปทำความสะอาดบ้านให้ดี เอาเท่าไหร่ล่ะเอา5นาทีก่อน นะครับ กำหนดเป้าหมายเล็กๆก่อน แล้วบรรลุถึงก็คือทำให้มันเสร็จทำให้มันสำเร็จนั่นแหละนะครับที่มาพูดนี่คืออะไรครับอยากให้ลองครับ อย่างเช่นจะกำหนดว่า ไปดูวิดีโอ หมายเลขก่อนหน้าแล้วออกแบบแล้วมาทำคือเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยบอกไว้หมดแล้วแต่ที่ผมมาบอกคือมาบอกจุดเล่นที่ง่ายแน่นอนมันคืออะไรครับ มันคือการที่ลองสักตั้ง เอาชนะตนเอง เลือกหน่อยคือ เราจะไม่ทำแบบเดิมๆแต่คนที่ทำการบ้านมาเนี่ยจะรู้ ปัญหาของผมก็คือ วิดีโอหมายเลข537เนี่ยผมเกริ่นได้ไม่ดี ก็เลยรู้สึกว่ากลัวว่าพวกเราจะไม่ดูนะครับก็เลยมาบอกไว้ในวิดีโอหมายเลข538แต่มันเป็นความจริงใจนะครับคือผมจะดีไม่ได้เลย ถ้าผมไม่ได้มาเล่นกับเป้าหมายเล็กๆไม่ได้มาเล่นบรรลุเป้าหมายเล็กๆก่อน มันคือการที่เราจะไปเดินอย่างมีความสุข เราอาจจะยังไม่ต้องเข้าใจอะไรดีๆในชีวิตมากก็ได้ แต่ตัวเลือกเป้าหมายของเรานั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องดีเล็กๆน้อยๆสิ่งที่อยากให้เติมเข้าไปก็คือมีความสุข กับการที่เราได้ไปบรรลุเป้าหมายเล็กๆนั่นแหละแต่พอทำไประยะหนึ่งมันคือการ กำหนด อารมณ์ความรู้สึกที่เหมาะสมกับตัวเลือกตรงหน้ามันคืออะไรล่ะอ๋อกับเรื่องนี้เนี่ยเราจะผ่อนคลายสบายเราจะนอนอย่างมีความสุข อันนี้เราจะตั้งใจเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วเราจะมีความสุขกับมันนะครับเฮ้ยงานนี้มันยาก เราต้องทำใจให้ใหญ่ให้เข้มแข็งกว่ามันเราจะกระโจนเข้าไปกัดกินมันไม่กลัวเลยนะครับทำใจให้ใหญ่กว่างานนะครับปัญหานี้เหรอ บางทีเรามองปัญหาเอ้ย อย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดปัญหานี้เนี่ย เกิดมาชาตินึงเนี่ย ได้เผชิญมันได้เจอมันก็ดีแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่นะครับบางทีก็จะมองว่าไอ้เจ้าตัวปัญหาเนี่ยเป็นเด็กๆมันเป็นเรื่อง ของเด็กอนุบาลอะไรประมาณนั้นแล้วแต่นะครับมันเป็นจิตวิทยามันเป็นอารมณ์ความรู้สึกกับการคิดของท่านเองแปลว่าอะไรครับหลังจากที่เราเผชิญ กับเป้าหมายบ่อยๆกับการกำหนดแล้วบรรลุเป้าหมายบ่อยๆเราเล่นบ่อยๆเนี่ย เราจะได้ สิ่งที่เรียกว่าทักษะความเคยชินฝีมือ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ ก็คือการที่เราขยับ เราย้ายไปทำ แล้วการย้ายไปทำครั้งนี้เนี่ย เป็นเพราะว่า เรากำหนดมันเอง เราก็จะทำได้เองว่าเราจะกำหนดให้ดีหรือไม่ดีแค่ไหนข้อแตกต่างเป็นอย่างนี้ครับเคยเห็นไหมครับคนที่งงๆแล้วขยับไปทำอะไรได้ยากผมเองก็เป็น อันนี้เป็นตัวแก้เลยนะครับอ๋อ กำหนดและบรรลุเป้าหมายเล็กๆมันคืออะไรอ๋อเราจะขยับลุกไปดื่มน้ำ เนี่ยเป้าหมายนี้ สำเร็จแล้วจิตวิทยาง่ายคือดีใจจังเลยที่ทำได้ที่เราลุกแล้วเราไปดื่มน้ำได้ นะครับอ่ะเป้าหมายต่อไปก็คือเราจะทำการตื่นนอนตอนเช้าให้ดีอันนี้ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยต่อไปเราจะอาบน้ำให้ดีต่อไปเราจะแปรงฟันให้ดีเฮ้ย ลองกำหนดเป้าหมายว่า เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่วันนี้เนี่ย จะลองหาวิธีสิว่าทำยังไงจะทำให้คุณแม่ยิ้มได้จะทำให้คุณพ่อยิ้มได้จะทำให้คนที่เรารักยิ้มได้แต่ต้องเตรียมใจไว้ก่อนนะว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรประมาณนั้นมันก็คือการทำความดีเล็กๆน้อยๆ การดีใจกับการทำความดีเล็กๆน้อยๆแต่มันก็อย่าลืมว่ามีการผ่อนคลายด้วยมีการสู้งานด้วยมีการที่เรารู้ว่าแม้ผิดหวังเราก็ไม่กลัวด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ลองใส่เข้าไปนะครับลองแค่ขยับ จากทั้งหมดที่ทำการบ้านมาดีแล้วในแบบฉบับของท่านเองนะก็คือผมทำมาเนี่ยทั้งหมดนะครับผมเชื่อมั่น ในการยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งและยิ่งดี ขอเพียงเราตั้งใจว่าจะทำให้ดีแล้วไปทำ ปัญหาคือ 1 ไม่ได้ตั้งใจ 2 ตั้งใจแล้วไม่ทำ อ่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการที่จะ ไปฟังวิดีโอของคนที่พูดไม่เก่ง ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรอก แล้วก็ พอเราพูดไม่เก่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมไอ้จังหวะที่แรกๆของวิดีโอเนี่ย มันจะมีติดๆขัดๆอยู่บ้าง ผมกลัวพวกเราจะพลาดโอกาส ที่จะย้อนกลับไปฟังวิดีโอหมายเลข 537 เพราะมันเป็นเนื้อหาที่ทั้งลับสมอง ทั้งทำให้ท่านไปเจอและไปกำหนด สิ่งดีๆ ในแบบฉบับของท่านเอง ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ